บื้องต้น
อ่าหลอดไฟที่อยู่ในนี่เห็นไหม
ครับผมเป็นจังได
หลอดหลอดไฟที่เราอยู่ในกกมะม่วงเนี่ย
อ่า
เราจะเลื่อนไปหากอไผ่
อ่าแล้วที่
อืม
อ่าจะเลื่อนไปหากอไผ่
อ่า อ่าเพื่อจะได้ไม่ต้องตัดต่อ
ครับ
เออแล้วมัดไว้ตรงกอไผ่
อืม
แล้วไอ้ตรงที่ต้นมะม่วงนะก็จะต่อแยกออกมา
อืม
ต่อแยกออกมาก็เขียนไว้นั่นต้นมะม่วงคือเก่า
อ่าอ่าเจ้า
แล้วทีนี้อ่าด้านข้างบ้านของคุณลุงนี่ มันต้องเอาสายไฟต่อไปอีกเทื่อนึง
อ่า อ่า
แล้วจะเอาหา
แล้วทีนี้เดี๋ยวตัวนะฮัก
หาอะไรปัก ครับผม
ทีนี้พอสายไฟเนี่ยที่มันต่อจากกงมะม่วงมา พอเราดึงไปหากอไผ่เห็นไหม
อืม
มันก็จะสั้นลงที่จะมาหากระท่อม
แม่นแล้วแม่นแล้วแท้
อ่าเพราะฉะนั้นสายไฟมันบ่พอตอนนี้นะ
เรา อ่าแจ๋ว
แต่ก็เอานี่มาสำรองไว้จะถึงไม่ถึงก็ยังไม่รู้
อ่า
อืม
ก็ค่อยว่ากันใหม่ถ้าไม่ถึงเราก็อาจจะงดไปก่อนวันนี้ อาจจะ
อ่า
เอาเท่าที่ได้ โอเค จัดลุย
อย่างน้อยๆก็ได้แล้วสองหลอดแน่
<coughs> ไปลุยเลย
ไป
ๆผม
เพราะมันสิเสียเวลาเขาหิวเข่าวแล้วล่ะ
โอเค
นะ
นะครับผมขอไม่อ่านคอมเมนต์นะครับไปช่วยกันไปนะครับ
ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาแสงสว่างนะนำทางชีวิตนะฮะคนละ เอาแสงเอ้ยเดี๋ยวผมมีสายไฟอยู่ตรงตรงหัวเดี๋ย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 ว
นะ
อ่าแจ๋ว
นี่นะครับไปไป
ไอ้ใน
อ่าไม่อยากเชื่อเหรอ
ในอยู่บ้านมีสายไฟเหลือไหม
บ้านผมเหรอ
อ่ามีสายไฟที่ไม่
โอ้ยคอยเอากลับบ้านเบิดแล้วสายไฟอันแบบนี้นะ
ต้นฮักมีสายไฟมาอยู่บ้านที่ไม่ได้ใช้
ไม่มีเลย
เอออ่านแล้วไป
ครับผม
มันมีแต่ สายเงาโอ้บ่มีได้หนอมีแต่สายสโมทอก
ไม่มีไม่มี
โอ้ยจะทำมาชอบได้ไม่ได้เลย
นะครับ อ่าต้องไปไปนะครับไปเลยนะครับ
ไปบอกหยอกเจ้าเจ้าชื่อเหรอ
อ่าไปแล้วนะครับนี่นะครับก็ไป
ต้นผมมีไฟอยู่ผู้เดียวตอนนี้ฮะที่เหลือบ่มีไฟลุงพันธุ์เนี่ยเพิ่นเผาแล้วบ่มีไฟพี่น้อง นุ่มอยู่ไฟบ่มีไฟ
นี่นะครับอ่าเปิดแฟลชไปด้วยนะครับเปิดแฟลชไปด้วย นะครับ
เออครับก็เปิดไฟในกระท่อมวะ
จะเปิดยังไงล่ะครับก็ต้องต่อไฟก่อนสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องต้นเราเปิดไฟจากหัวกระท่อมนี่ก่อน อ่าแจ้งแจ้ง
นี่นะครับก็ต้อง มาตรงนี้นะครับนี่นะครับ
เอาสายไฟท่านเอาออกแล้วบ่
เอาออกมานี่แล้วออกมานี่แล้ว
เราจะปีนขึ้นไป ท่านหรือคอยปีนมั้นี่ เอาให้ท่านตัดสินใจเลือกคอยปีนก็ได้ เราปีนเลยได้มือนั้น เนาะ
เดี๋ยวมันจะปีนไปนะ
เอาจะสิปีนบ่จะไหวบ่
อือฮึ
อ๋อลุงพันธุ์ที่ปีนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวคอยเบิ้งไห้มุมเดี๋ยวคอยเซอร์เวย์ไห้กล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยคนเดียวกันปวดเดียวเนี่ย คนเดียวกัน
เงี้ยวอย่างเดียวได้อย่างอื่นมาต้อง
<laughs> เออ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะ ทำการต่อไฟกันครับเนื่องจากว่า มาค่ำซะหน่อยนะครับพี่น้องส่วนที่เรามองเห็นไกลๆนั่นคือดวงจันทร์นะครับผม
นี่นะครับ ใช่ จะได้มองเห็นไกลๆใช่ลุงพันธุ์
ครับ
นะครับคุณลุงพันธุ์ก็เตรียมเตรียมแล้วนะครับนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะ
เนี่ยครับเมื่อคืนนี้นะครับหลังบ้านนี้ก็สว่างนะแต่ตอนนี้ลุงพันธุ์นะครับจะ ต่อไฟเพิ่มนะเลยยังไม่เอ่อต้อง ทำการปิดไฟก่อนนะครับนะเพื่อจะต่อไฟเพิ่มนะ นะครับ
อ่าเบื้องต้นเงี้ยวแล้วเรียบร้อย ต่อไปดำเนินการปีนต้นไม้ เอาละเดี๋ยวพอชิเบื้องกล่องให้เจ้ายังดี
อ่านี่นะครับ
ตอนนี้ลุงพันธุ์กำลังจะทำการ
ลุงพันธุ์เตรียมตัวปีนขึ้นไปแล้วนะครับนี่นะครับ
ปีน อ่าต้นต้นยางป่ะนี้
ต้นยางต้นยาง
ต้นยาง ระวังเด้อแนวเหยียบนะ
เดี๋ยวว่าเสียงดังเด้อเขาเอาเนาะ
ครับผม อ่าระวังแนวเหยียบเด้อ
ในอาทิตย์ตัวนั้นเลย
บอกอ่าอ่าโอเค
นะครับลุงพันธุ์ก็ขึ้นไปแล้วนะครับลุงพันธุ์ขึ้นแล้ว นี่นะครับ
อ่าต้นฮักกระดับมา
อืม นาย นาย
อ่าผมมาอ่ารับแล้ว
ปล่อยสายไฟมา
รับแล้วรับแล้ว
ปล่อยสายไฟมา
เปิดไฟมาบ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไป เฮ้ยท่าน เจ็บ
เดี๋ยวนะปล่อยมา
สายไฟเนี่ยเขาพาดไม้บนรุ่น
ต้นฮัก
ครับ
ต้นฮักเดินไปกอไผ่
อ่าต้องผมเดินไปกอไผ่ใช่ไหม
อ่าเดินไปกอไผ่
เดินไปกอไผ่
เดินไป
เจอไหม
เดินไป
มองเห็นหรือเปล่าต้นฮัก
อ่ามามามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เรื่อยๆมองเห็นหรือเปล่าต้นฮัก
เดินไป
เห็นหรือเปล่า
โอ้ยสายไฟไม่พอหน่อย
ไม่เป็นไรเบื้องต้นเราเอาเท่าที่ได้ก่อน เราก็เสียบในห้องน้ำนี่ก็ได้ อ่ะอ่ะไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวนาย ส่องไอ้ต้นฮักนะเพราะว่า มันจะมีไม้ไม้สังไพ่ลำนึงนะไม้ลำนึงเขาที่มัดใส่ปลายไม้เนี่ยมันสูงขึ้น
อืม
นายไปดูไม้ไผ่ตัวนั้นสิกับต้นฮักอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอต้นฮักพอ เห็นบอกที่มันโค้งลงมาน่ะ เห็นไหมเขาจะมัดใส่ปลายมันนะนาย
เอามาอีกเอามาอีกเยอะๆเลยครับปล่อยมาอีก
เดี๋ยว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  อ่าไหน ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงก่อนนะเอาไฟมาส่องนะ
ตัวนักอยู่นั่นกันนะ อัน อันนี้ท่านท่านคือบุพาด อันอันนี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวชั่วคราวก่อน
ข่าวๆเนาะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันก็เหลือน้อยเดียวนะเนาะ ได้ได้ได้เดี๋ยวหยิบกล้องให้ต้นฮัก
เดี๋ยวนะ ทีนี้เราจะไปตรงที่มันมืดๆตรงนั้นนะครับ
ต้องเปิดแฟลชนะลืมเปิดแฟลชโทรศัพท์ สมเพราะมันมืด น่ากลัวแดกดากเลยลืมเปิด
คือตอนนี้เรากำลังต่อไฟกันพี่น้องเด้อไม่มีจุดประสงค์อย่างอื่นนะครับ เรากำลังทำการต่อไฟครับ บัดนี้
แบบนี้
เราต้อง เดี๋ยว เออ โอเค อ่ะ ไหน
เดี๋ยวดูตรงนี้นะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปดูกับลุงพันธุ์
เราดูไฟไฟด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทางนู้นหน่อยมันเลย ไม่ถึงไม่ถึง อ่าลง นิดเดียวนิดเดียว อ่าได้แล้ว
เราจะอ่อนลงมาใส่ไฟเขา
ประมาณอยู่ระว่างว่าง
ครับตรงนี้
ว่างว่าง อันนี้คือเบื้องต้นเลยเพราะว่าเราต้องทำความเสาเพราะว่ามัน เวลาลงมาแล้วน้ำน่าจะเย็นไปตามลม นะ เอามาดีๆอ่ะ
ก็ประมาณนี้เลยเพราะว่าต้องเห็นมันเห็นมันยืดหยุ่นนะ เราจะมัดเลยนะ นี้ตัดปลายไผ่ ถ้าตัดปลายไผ่มันก็จะดึงลงมาแต่เวลาดึงลงมา ปล่อยเลยปล่อยมัน
เอาเอาชั่วคราวสักก่อนเพราะว่าเขาบ่ได้เอาแบบถาวรนะไป
ปล่อย ปล่อย
เออนะ
โอเคไหม
นี่นะเออเออพอพอ
มัดอีกรอบนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะหล่นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือไม่ใช่คือเดี๋ยวมันจะไม่อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราเราไปตรงนี้เผื่อเผื่อลมพัดนะลมมันต้องพัดแน่นอนถ้าลมพัดเดี๋ยวขาด ถ้ามันมันแน่นแน่นอะนะเดี๋ยวมันจะขาด ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวหลอดไฟมันร่วงลงไหม
ไม่ไม่ผมไม่ปล่อยไงไม่ปล่อยไง
นี่นี่ดึงไว้นี่
เดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะ
มันไว้ตึงๆหน่อย เดี๋ยวหลอดไฟมันร่วงลง เออเราขึ้นตรงนี้เอา
ปล่อยมือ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 
ไม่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 มันจะโดนโดนเสาโดนเสาอ่า
อ่ะปล่อย พี่ไทยเอาตึงอีกหน่อยนึง เจ้าสิขึ้นไปเห็นยัง
ก็ต้องต้องดึงให้ตึงอีกหน่อยนึงอ่ะ
เดี๋ยวไปแล้ว
ไม่ไม่ต้องขึ้นครับ
ไปแล้วยื่นหลอดไฟมาให้นะ
อ๋อเจ้าสิตัดอยู่นั่นเลยวะใส่อยู่นั่นเลยวะ
คือ เออมันจะต่อตรงนี้เลยเข้าใจ
อ๋ออ่าเข้าใจ
นี่ครับเดี๋ยวจะยื่นหลอดไฟให้ลุงไทยบ้านนอกนะครับ
อืม
นี่นะครับ นี่นะครับ อาร์ เอฟ ซี นะครับนี่นะครับอ่าได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวให้มันตรง เอานี่เอาท่านมันจะได้แนมเห็นห้อง เอานี่นะแนวใส่หัวนี่นะ อ่ะ
อ่าผูกอันนี้ผูกหลอดไฟเข้าไปได้เลย ผูกหลอดไฟเข้าไปได้เลยอ่า นี่นะครับลุงลุงไทยบ้านนอกนะเขาก็กำลังจะ ทำการเชื่อมต่อไฟนะครับนะ เดี๋ยว แก้อันนี้ก่อนมันจะได้ไม่พัน อืม นี่ครับช่วยแก้ใส่สายไฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่งั้นมันพันยางนะมันจะลำบาก